เพื่อนกลุ่มเดิมนี่หว่าที่เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยกันเอ๊ะอย่าบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนเกาหลีจริงๆเนี่ยโอ้โห ดูดิเอ้าคนนี้ก็เกาหลีเนี่ย 감사합니다 사랑해요 おはようเอ้ยเนี่ยโอไฮโยมันภาษาญี่ปุ่นนี่ว่าสวัสดีทุกคนเลยนะคะพี่นิวเนี่ยก็ได้แบบว่าเข้ามาเล่นใน map ที่ชื่อว่า อ่านไม่ออกนะพอจะมาอ่านตรงคำอธิบายก็โอ้โห korea หรือว่าเกาหลีล้วนๆเลยเอาแหละเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีกันจากนักเรียนไทยถ้าเกิดเราไปเรียนที่เกาหลีจะเป็นยังไงไปดูกันเลยตอนนี้นะพี่นิวก็กดเล่นแล้วจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ยังแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนไทยนะแต่รู้สึกว่าในแบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีให้เราเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มของนักเรียนเกาหลีนะตอนนี้เป็นเวลาตี 1นะทุกคนนะนี่เราเข้า map มาก็ตี 1เลยเหรอตอนนี้มันเป็นกลางคืนนะนักเรียนก็หายไปไหนหมดอุ๊ยทุกคนบอกว่าเราเดินมาเจอนี่เลยชุดนักเรียนเกาหลีแล้วใส่ได้ฟรีไหมไม่รู้เดี๋ยวขอเลือกก่อนอุ๊ยมีหลายชุดเลยอะอุ๊ยจะบอกว่าชอบชุดนี้มากเดี๋ยวนะกดได้ไหมเนี่ยเฟิร์ฟกดอันเขียวหรืออันดำเนี่ยอ๋อทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดเรากดอันนี้นะนี่อันดำนะอันดำตรงนี้นะมันก็จะใส่ให้เราเลยนะนี่ไม่ต้องไปกดอันเขียวนะอันเขียวคือการซื้อนะแล้วก็กดอันดำแล้วกันนะโอ้โหเป็นภาษาเกาหลีของแท้ชุดนี้ก็ดีนะทุกคนนะนี่โอ้โหเหมือนเลยเหมือนเด็กนักเรียนเกาหลีเลยอะโอ้โห감사합니다 사랑해요เดี๋ยวขอออกไปดูด้านนอกหน่อยละกันนะจะเห็นว่านี่พอเรามาเรียนเกาหลีนะมีหิมะตกด้วยเด้ออยู่ไทยไม่มีหิมะเด้อทุกคนนะจะเห็นว่าตึกนักเรียนเกาหลีนี่คือก็คล้ายๆของคนไทยอยู่นะก็แบบคล้ายๆกันแหละเดี๋ยวเรามาดูห้องเรียนนักเรียนเกาหลีก่อนดีกว่านะฟึบเข้ามาโอ้โหนี่คือห้องเรียนของนักเรียนเกาหลีนะมันก็เหมือนห้องเรียนในประเทศไทยนะทุกคนนะลองนั่งดูดิก็คือเป็นการนั่งเรียนอะไรแบบนี้แล้วสามารถแบบเขียนกระดงกระดานได้ไหมเขียนได้นะถ้าเกิดเราเขียนภาษาไทยเข้าไปจะเป็นยังไงเขียนว่าการบ้านนี่ไงมันก็ได้อยู่นะอ้าวก็กลายเป็นเกาหลีอยู่ดีส่วนตรงนี้เป็นห้องอะไรมาดูกันฟึบอุ้ยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นห้องเรียนวิชาดนตรีเพราะว่ามีเปียโนด้วยตะเดงตะดุงตะเดงตะดุงตะดังตะดุงตะดิงตึงเตงเตง <laughs> จะบอกว่าพี่นิวก็เล่นไม่เป็นหรอกและตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงจะครึ่งแล้วเอาแหละคิดว่าด้านนอกน่าจะเช้านี่ไงด้านนอกเช้าแล้วตอนนี้จะ8 โมงเช้าแล้วนะเขาแบบว่ามีเคารพธงชาติเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยทุกคนจะบอกว่าชอบสิ่งนี้มากนี่เลยเราเดินมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นเหมือน ร้านมินิมาร์ทในโรงเรียนน่ะว่ามันเป็นร้านมินิมาร์ทที่ดูดีมากเลยนะนี่กดกินได้เลยไหนลองกินซิอันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะคะ งำงำงำนะคะเท่านั้นยังไม่พอวูมีแซนด์วิช บอกเลยว่านี่คือโรงเรียนในฝันนะกดกินได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์นะโอ้โหแล้วก็มีไก่งวง ขาไก่งวงก็มานะโอ้โหขาไก่งวงใหญ่กว่าหน้าอีกเท่านั้นยังไม่พอยังมีอะไรเนี่ยโอ้โหน้ำกระป๋องเกาหลีมันคือน้ำอะไรอะขอดูใกล้ๆหน่อยดิน้ำมาม่าเหรอไม่น่าใช่นะเหมือนน้ำข้าวสาลีงำโอ้โหมีเสียงเปิดด้วย อร่อยเหาะตอนนี้จะเป็นเวลา9 โมงแล้วนะพอเดินมาหน่อยก็จะเป็นโรงอาหารทำไมมันดูโล่งโจ้งขนาดนี้ไม่มีอาหารขายเหรอมันบอกว่าให้เราไปเรียนเหรอฟึบกดไปอ๋อนี่ไงเขามาเรียนกันที่นี่วิชาอะไรอ่านไม่ออกเลยนะอ๋อวิชาวิทยาศาสตร์จะบอกว่าตอนนี้นะเป็นคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะรู้สึกว่าทุกคนนี่คือใส่ชุดนักเรียนเกาหลีหมดเลยอะโอ้โหอย่างน่ารักเลยอะไปเรียนวิชาต่อไปก่อนนะฟึบอ๋อต่อไปมากินข้าวอ๋อจะบอกว่าตอนแรกที่เราเดินเข้าโรงอาหารมาแล้วมันไม่มีอาหารก็เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลากินข้าวนะทุกคนนะถ้าเกิดมันเป็นเวลาเที่ยงเนี่ยเห็นไหมข้างบนเป็นเวลาเที่ยงตรงเลยมันจะมีกับข้าวให้เรามานั่งกินดีจ้าสวัสดีจ้าอ่ะเอานี่เพื่อนกลุ่มเดิมนี่หว่าที่เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยกันเอ๊ะอย่าบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนเกาหลีจริงๆเนี่ยโอ้โห ดูดิเอ้าคนนี้ก็เกาหลีเนี่ยกินอย่างนี้เลยเหรออ่ะ เดี๋ยว <laughs> ยกกินทั้งถาดงี้เหรอเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนสุดดีกว่าเพราะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยชอบมีชั้นดาดฟ้าเอ้านี่ไงทุกคนมีชั้นดาดฟ้าจริงด้วยเกิดใครเคยดูซีรีส์เกาหลีนะคะโรงเรียนเกาหลีเนี่ยจะชอบแบบว่ามีชั้นดาดฟ้าให้เราขึ้นไปยืนเลยแบบนี้แต่ว่าชีวิตจริงอย่ามายืนแบบนี้นะเสียวร่วงมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปตึกนู้นดีกว่านะไปทุกคนซึ่งตึกนี้คือตึกอะไรก็ไม่รู้นะไหนๆก็มาแล้วขอเดินเข้ามาหน่อยอุ๊ยอะไรอ่ะจะบอกว่านี่คือตึกนอนนะคะถ้าเกิดใครบ้านไกลนี่คือสามารถนอนตรงนี้เลยเพราะว่านี่มันมีชุดนอนด้วยนะมันคือตึกนอนน่ะเดี๋ยวเราแบบว่าลองขึ้นไปดูดิมันน่าจะเป็นห้องนอนนะนี่ไงสามารถเคลมมาห้องนอนได้ด้วยอ๋อนี่ไงกดเคลมนะฟึบรู้สึกว่าห้องนึงสามารถนอนได้4คนมีรูมเมทได้ด้วยนะโอ้4คนจริงด้วยเห็นไหมจะมี4เตียงนะเป็นเตียง2ชั้นเนี่ยนี่ไงเราก็นอนไปบรรยากาศดีมากนะคะหน้าต่างนี่คือเห็นวิวหิมะด้วยอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าการมาเรียนเกาหลีนี่คือแจ่มโบ๊ะตอนนี้นะคะก็เป็นวิชาอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกไปกันนะอ๋อเป็นวิชาเล่นบาสหรือว่าวิชาพละงั้นเดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนชุดแล้วแหละนี่ไงตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นชุดพละแล้วแล้วก็ลูกบาสนี่สามารถหยิบได้ด้วยนะอ่ะหยิบมาจ้ะว่าแต่ไม่มีใครมาเรียนวิชาพละกับเราเลยเหรอหรือว่าเขาไม่ชอบวิชานี้กัน <laughs> เอาแหละเดี๋ยวตอนนี้เราเปลี่ยน map นะซึ่ง map นี้ก็เป็น map เกี่ยวกับโรงเรียนเกาหลีเหมือนกันนะก็จะเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยงั้นเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าไป เอาแหละตอนนี้เราเข้ามาใน map แล้ววู้จะบอกว่า map นี้ดูใหญ่กว่า map นั้นนะนี่เลยก็จะมีแบบสนามฟุตบอลสนามวิ่งด้วยนะแล้วก็ดูใหญ่มากอุ้ยเกาหลีของแท้บอกเลยว่านี่คือเกาหลีของแท้และนี่คือตึกเรียนแล้วก็จะบอกว่าสามารถเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มนะเป็นชุดนักเรียนเกาหลีได้เลยเนี่ยเปลี่ยนเลยหุยยังเหมือนนะบอกเลยนี่คือชุดนักเรียนเกาหลีของแท้แล้วก็มีหน้าตาให้เปลี่ยนด้วยนะพอดีว่าพี่นิวใส่หน้าตาแบบ 3D เข้ามานะถึงเราเปลี่ยนมันก็ไม่เห็นนะแล้วก็มีทรงผมให้เปลี่ยนด้วยนะความเนียนโอ้โหเกาหลี เกาหลีเกาใจ เกาหลีของแท้เลยพอเราเปลี่ยนทรงผมนี่คือเกาหลีจริงๆนะทุกคนนะทรงผมผู้ชายก็เป็นทรงผมแบบเกาหลีเลยอะโอ้โหอย่างหล่อเลยอะบอกเลยแล้วตอนนี้เราก็มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เกาหลีแบบเต็มตัวแล้วนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในโรงเรียนกันโอ้โหนี่เขาเรียนวิชาอะไรกันเนี่ยโอ้เต็มห้องเลยคัมสมิดาสลาเฮโย สวัสดีจ้าโอ้โหนี่คืออะไรเนี่ยโอ้โหกระดงกระดานเขียนได้ด้วยอะเราขอเขียนภาษาไทยนะการบ้าน <laughs> เฮ้ยเขียนได้เขียนภาษาไทยได้นี่ดูเห็นไหมเขียนภาษาไทยได้อ่านภาษาไทยกันออกไหมจ๊ะ <laughs> ฉัน รัก คุณนะคะฉันรักคุณนี่ภาษาไทยนะฉันรักคุณนะเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันนะชั้นบนก็จะเป็นห้องเรียนอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีแบบว่าห้องเรียนดนตรีนะเหมือนในแมปนั้นเลยไปดูกันว่าในแมปนี้จะมีดาดฟ้าไหมว่าแต่บันไดขึ้นทางไหน <laughs> อย่าบอกนะว่าไม่มีบันไดขึ้นไปชั้นบนแล้วว่าฮะเอาจริงดิหรือว่าในแมปนี้ไม่มีให้เราขึ้นไปดาดฟ้าเดี๋ยวเรามาดูหน้าโรงเรียนกันนะคะนี่คือหน้าโรงเรียนนะนี่จะเห็นว่าก็จะเป็นแบบป้ายโรงเรียนภาษาเกาหลีอะคือยังเหมือนอะตรงข้ามโรงเรียนเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นร้านมินิมาร์ทป่ะหรือว่าร้านอะไรนี่แหละน่าจะเป็นร้านขายของอะเข้ายังไงเข้าทางนี้อุ้ยจะบอกว่าโหขนมเกาหลีนี่มีมาม่าเกาหลีขายไหมจ๊ะชอบกินมาม่าเกาหลีจ้าแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีเหมือนเป็นขนมเกาหลีนะแต่ว่ามันหยิบไม่ได้อะเฮ้ยแต่ว่านี่อันนี้น่าสนใจนี่เหมือนเลยมีต๊อกบกกีขายด้วยนะโอ้โห อยากกินน่ะแล้วก็มีโอดงโอเด้งด้วยนะบอกเลยว่าทำดีมากนั่งกินน่ะอยากกินน่ะกดกินยังไงเลยอ๋อนี่ไงเราต้องคุยกับคนขายนี่ไงเราสามารถแบบว่าคุยกับคนขายได้แต่ว่าตอนนี้เรามีตังอยู่200เหรียญน่ะแล้วมันกี่บาทอะเนี่ยอย่าบอกนะว่า 3,000 เหรออะฮะจะกินต๊อกบกกี 3,000 เหรียญเลยเหรอ <laughs> อันนี้นะมันบอกว่าชั้น2เนี่ยเป็นร้านคาราโอเกะไปจ้ามาก็ไปดูกันนะคาราโอเกะเหรอคาราโอเกะนี่หรือเปล่า มีห้องคาราโอเกะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนโอ้โหของแท้เอามีไมค์ให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวมีท่าเต้นไหมท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยอย่าบอกนะไม่มีท่าเต้นแต่ว่ามีเพลงอันนี้คือเพลงนะทุกคนนะแต่ว่าพี่นิวเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะจะบอกว่ามีด้วยกัน3ไมค์นะถ้าเกิดเรามากับเพื่อนก็คนละไมค์ไปเลยจ้าเอาล่ะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเกาหลีนะจากเด็กนักเรียนไทยมาเรียนที่เกาหลีจะบอกว่าโอ้โหบอกว่าสังคมแล้วก็วัฒนธรรมมันก็ต่างกันอยู่นะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบซีรีส์เกาหลีนะหรือว่าชอบนักร้องเกาหลีชอบไอดอลเกาหลีก็น่าจะถูกใจแบบนี้นะบอกเลยว่าเสมือนจริงมากๆก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะคัมซามิดาซาโยนาระเอ้ยซาโยนาระมันญี่ปุ่นอีกแล้ว ไปแล้วกันนะบ๊ายบายก่อนจะไปนะเดี๋ยวเราแบบว่าลองชวนเพื่อนไปคาราโอเกะดีกว่านะนี่ชวนหนุ่มเกาหลีนี่หนุ่มเกาหลีเจอหนุ่มเกาหลีเอาหนุ่มเกาหลีสนใจแต่เล่นบอลชวนใครไปคาราโอเกะดีนะเดี๋ยวเราชวนเพื่อนเราไปคาราโอเกะดีกว่านี่ชวนเพื่อนคนนี้ดีกว่านะไม่รู้ว่าเธอจะไปหรอจะมีใครไปร้องคาราโอเกะกับเราไหมเนาะไม่มีใครอยากไปร้องคาราโอเกะกับเราเลยไม่เป็นไรงั้นเรามานั่งกินมาม่าหน้ามินิมาร์ทก็ได้นะนี่เลยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากกินต๊อกบกกีกับโอเด้งแต่มันแพงมาก 3,000 บ้าบอเหลือตังค์อยู่200